I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ไม่ตรงสเปคลิเวอร์พูลเมินเซ็นสัญญาอาลาบาร่วมทัพแล้วแฟนหงส์ว่ายังไงเสียดังปูดนะครับว่าดาวิดอาลาบากำลังดาวดังของบาเยิร์นมิวนิกไม่ใช่แข้งเป้าหมายของหงส์แดงลิเวอร์พูลเพราะมีสภาพร่างกายที่ไม่ตรงสเปค สโมสรลิเวอร์พูลกับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษไม่ได้มีความสนใจที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวดาวิดอาลาบากองหลังคนเก่งของบาเยิร์นมิวนิกยอดสโมสรลูกหนังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาเสริมทัพเนื่องจากอาลาบาไม่ใช่ผู้เล่นรูปร่างสูงใหญ่หรือโดดเด่นเรื่องลูกกลางอากาศตามการรายงานจาก The Independent สื่อชั้นนำของเมืองคุรีในวันพุธที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา อาลาบากำลังจะหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกหลังจบฤดูกาลนี้นะครับและคาดการณ์ว่าเจ้าตัวจะเลือกอำลาถิ่นอาลีอันส์อารีนาแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเชื่อกันว่าลิเวอร์พูลก็คือหนึ่งในหลายๆสโมสรที่อยากได้ตัวอาลาบาไปร่วมทีมอย่างไรก็ตามล่าสุด The Independent ระบุว่าที่ผ่านมาหงส์แดงได้มีการพูดคุยกับเอเจนต์ของอาลาบาเรียบร้อยแล้วแต่พวกเขาเชื่อว่าดาวเตะทีมชาติออสเตรียในวัย ยี่สิบแปด ปีไม่ใช่ผู้เล่นกองหลังที่ตรงความต้องการของทีมโดยสื่ออังกฤษอ้างว่าหงส์แดงอยากได้ปากกาหลังที่รูปร่างสูงใหญ่และเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเหมือนกับเวอร์กีฟันไดส์ ที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร เจลมาเตฟที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรและโจโกเมสที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรขณะที่อาลาบามีส่วนสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรท่านี้ก็กังกันว่าเรอัลมาดริดเป็นสโมสรที่มีโอกาสได้ตัวอาลาบาซึ่งสามารถเล่นแบ็กซ้ายและกองกลางก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวอาลาบาไปครอบครอง โรนัลด์คูมันประกาศปิดดีลวานาดุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาจะดึงตัวนักเตะมาร่วมทีมแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้ ปิดดีลแน่นอนแล้วสื่อดังสเปนที่ข่าวต่อเนื่องว่าในเวลานี้ทางสโมสรบาร์เซโลนากำลังมีความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยมว่าจะสามารถคว้าตัวสามนักเตะดังที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นให้ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแคมป์นูได้อย่างแน่นอนหลังจบฤดูกาลนี้โดยหนึ่งในนั้นก็คือจินี่ วายนาดุมกองกลางตัวเทพของลิเวอร์พูลที่มีข่าวเชื่อมโยงกันมาตลอดกับบาร์เซโลนา โดยทางโรนัลด์คูมันนะครับผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างสุดมั่นใจว่ากำลังทำข้อตกลงล่วงหน้ากับเจนี่ วายนาดุม เอลิกาเซียและเมลฟิสเดปายในช่วงซัมเมอร์นี้ได้อย่างแน่นอนโดยณตอนนี้นะครับเหลือแค่ขั้นตอนรอให้การเลือกตั้งประธานสโมสรคนใหม่เสร็จสิ้นเสียก่อนและทางสโมสรบาร์เซโลนาจะยื่นสัญญาล่วงหน้าให้กับนักเตะทั้งสามคนที่กล่าวมาข้างต้นในทันทีโดยเป็นที่รู้กันนะครับว่าโรนัลด์คูมันต้องการที่จะเซ็นสัญญากับวายนาดุมตั้งแต่ตลาดในเดือนมกราคมนี้เลยแต่ตัวเขาก็ทราบดีว่าสโมสรคงไม่ยอมจ่ายเงินค่าตัวในการย้ายทีมตอนนี้อย่างแน่นอนและน่าจะยินดีมากกว่าที่จะรอให้ถึงช่วงจบฤดูกาลนี้และทีมสามารถคว้าตัววายนาดุมเข้าสู่ทีมแบบไม่มีค่าตัวโดยตามรายงานจากมุนโดดาปอติโวนะครับระบุว่าโรนัลด์คูมันก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบสุดมั่นใจเหมือนกับว่าในตอนนี้ตัวเขาสามารถปิดดีลเจนี่ ไวนาดุมได้เป็นที่รู้เลยแล้ว แล้วเพียงแต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาต่อสาธารณชนก็เท่านั้น โดยเชื่อว่าทั้งไวนัลดุมและโรนัลด์ กูมันน่าจะตกลงด้วยสัญญาใจกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะย้ายสู่บาร์เซโลนาหลังจบฤดูกาลนี้แบบฟรีค่าตัวโดยเหตุผลรับรองและน่าเชื่อถือได้ก็คือนั่นคือการสโมสรบาร์เซโลนาไม่มีความรีบร้อนอะไรที่จะเซ็นสัญญานักเตะเข้าสู่ทีมและก็ไม่กลัวสโมสรอื่นๆมาแย่งตัวไวนัลดุมไปจากพวกเขาอีกด้วยทั้งนั้นที่ไวนัลดุมคือนักเตะที่เก่งมากๆคนหนึ่งในยุโรปแบบนี้ซึ่งนั่นทำให้มองได้ว่าไวนัลดุมได้ตกลงย้ายซบบาร์เซโลนาล่วงหน้าไปก่อนแล้วจึงไม่จำเป็นจะต้องรีบเซ็นสัญญาแต่อย่างใดอีกทั้งในตอนนี้ไวนัลดุมก็ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแต่อย่างใดซึ่งนั่นมองได้ว่าเรื่องทั้งหมดได้ถูกวางเป็นลำดับขั้นตอนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ายังไงเสียไวนัลดุมก็จะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาอย่างแน่นอนโดยทางด้านมุนโดดาปอร์ติโวยังอ้างคำพูดของโรนัลด์ คูมันต่อไปนะครับว่าเขามั่นใจว่าจะสามารถเซ็นสัญญากับไวนัลดุมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนและการพาตัวไวนัลดุมเข้าสู่แคมป์นูนั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับอนาคตของลิโอเนลเมสซี่ซึ่งเรื่องตรงนี้มันคนละส่วนกันผมคิดว่าทีมของผมสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะคนไหนก็ได้ในโลกใบนี้ เพราะน้อยคนนักที่จะกล้าปฏิเสธบาร์เซโลนาที่นี่เป็นนักเตะที่มีทักษะที่ยอดเยี่ยมและสามารถเล่นหลากหลายตำแหน่งรวมถึงสามารถยิงประตูได้ดีอีกด้วยเขาสามารถเข้ามาเพิ่มเติมบางอย่างให้กับทีมของผมได้ แต่ตอนนี้นะครับสโมสรกำลังประสบปัญหาทางด้านสถานการณ์การเงินอย่างรุนแรงทำให้ไม่สามารถย้ายตัวเขาเข้ามาในช่วงเดือนมกราคมนี้ได้ทันทีนะฮะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องรอให้ถึงช่วงจบฤดูกาลรวมไปถึงในรายของเอริกาเซียและเมฟิสเดปายด้วยเช่นกันนะครับแต่ผมก็ยืนยันจนจบฤดูกาลนี้เราจะได้ทั้งนักเตะสามคนเข้าสู่ทีมของเราอย่างแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วอดีตแข้งลิเวอร์พูลยกโรเบร์ตสันคือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลก โมเซ่เอนริเก้นะครับอดีตกองหลังของสโมสรลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์อังกฤษชื่อว่าแอนดี้โรเบร์ตสันฟุลแบ็กจอมอึดคือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้ตามการรายงานจากสกายสปอร์ต กองหลังที่คิดทีมชาติสกอตแลนด์นะครับกลายเป็นผู้เล่นที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลนับตั้งแต่ที่ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพแชมป์สโมสรโลกและแชมป์พรีเมียร์อังกฤษเมื่อซีซั่นที่แล้วจากฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาทำให้อดีตแบ็กซ้ายหงแดงอย่างเอนริเก้ก็ชื่อว่าโรโบคือนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งของเขาณตอนนี้ เขาสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนตอนที่เขาย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลมันเป็นเรื่องที่ยากการมาเล่นกับสโมสรใหญ่หลังจากที่เพิ่งตกชั้นไปกับฮัลซิตี้ อัลเบโต โมเรโนก็ได้ออกสตาร์ทก่อนเขาแต่สำหรับผมก็คือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาผมรู้ว่าทุกคนกำลังพูดถึงอัลฟอนโซ เดวีของไบเยิร์นมิวนิกแต่ถ้าวัดจากความสม่ำเสมอและฟอร์มการเล่นแล้วเขาโรเบร์ตสันทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ลิเวอร์พูลต้องลงสนามทุกๆสามวันและนักเตะรายนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอและสำหรับผมแล้วก็คือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของสโมสรก็ว่าได้โมเซ่ เอนริเก้ระบุทิ้งท้าย
And I can't do this without your stories.
โคตรฟิตลิชาร์ดเชื่อเจมส์มิลเนอร์จะเล่นได้ยันอายุ สี่สิบ ปีเหมือนซลาตัน ไมเคิลริชาร์ดกับอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ชื่อว่าเจมส์มิลเนอร์รองกัปตันทีมลิเวอร์พูลจะสามารถค้าแข้งอยู่ในระดับสูงสุดได้จนถึงอายุ สี่สิบ ปีเหมือนกับซลาตันอิบราโมวิชเลยทีเดียว ถ้าคุณถามผมว่าใครคือนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพมากที่สุดคนหนึ่งคนคนนั้นก็ควรเป็นแบบอย่างมีคำตอบเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเจมส์มิลเนอร์ยังไงหรอครับเขารักษาสภาพร่างกายให้ฟิตเปรี๊ยะได้ตลอดเวลาแถมไม่ดื่ม ไม่ทานอะไรที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพเลยด้วยซ้ำไมเคิลริชาร์ดกล่าวกับ บี บี ซี Sport และจนถึงณตอนนี้เรายังไม่เห็นสัญญาณบ่งบอกชี้เลยนะครับว่าเจมส์มิลเนอร์จะเข้าสู่ช่วงโรยลาแล้วแถมนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบห้า เขาก็ได้ลงสนามเยอะกว่าสมัยเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลายเท่าเลยนะครับไม่ต้องสืบว่าเจมส์มิลเนอร์นี่แหละจะเป็นอีกคนที่สามารถค้าแข้งต่อไปในระดับสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปเรื่อยๆเหมือนกับซลาตันอิบราโมวิชเลยทีเดียวหากเจ้าตัวยังอยากจะทำอยู่นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักนะครับไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลซึ่งซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ในศึกแดงเดือดนะครับฉบับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะฮะพวกเรามาร่วมเชียร์ไปด้วยกันในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลนะครับกับศึกแดงเดือดที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งถ้าหากเราทำได้โลกนี้จะสงบสุขอีกครั้งนะครับ ส่วนแฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมเสนอในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ